ขอไปหลอมแร่ก่อนดีกว่า หลอมแร่เสร็จก็เอาของมาเก็บที่ตู้แล้วก็เดี๋ยวไปแวะตกปลาหรือว่างจะนี่วันนินพากูไปจกปูนปะล่ะแต่วันนี้ป้าจะไปไอ้นี่นะไปจกปูนนะเข้าใจปะ
เหรอ เอาดิน่ารัก ศพปูนเหรอป้าอาเซ
เออ ไปละหาลูกใหม่ เสร็จหรือยังเพื่อน
อีก
เสร็จแล้วเพื่อน
หนึ่ง เอ้ย
เสร็จแล้วเออ
ถามในใจ
อืม หนาวว่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไปไหน มึงดูมึงดู อีเหี้ยของดีเหี้ย เฮ้ย
ดูใครวะ
เก็บไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่ละอันไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเลย
เฮ้ยหนาวอ่ะหนาวอุ้ยอุ้ย
โอ้
หนาวเพื่อนหนาวอ่ะหนาวเฮ้ยหนาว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 
เดี๋ยว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์โคตรหนาวเลยว่ะตรงเนี้ย
ต่อป๊าป๊า
วันนี้ว่าจะไปจกปูนนะ
ป๊าไปกับใคร
ไปกับหมอนินไงก็ถ้ามีอะไรก็โทรมาได้โอเคโอเค
ได้งั้นเดี๋ยวลูกก็จะไปหาปูนเหมือนกัน
ได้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 กูโทรบอกลูกแล้วไปเราไปลันลาก็ได้สาวเพียบเดี๋ยวกูรถกูไปเก็บก่อนแล้วก็เอารถมึงไปจกเนาะ
ได้
ขโมยดิเราต้องเอารถมึงไปขโมยรถที่ดีกว่าดิ
นี่หน้าโรงพยาบาลเลย
ไอสัตว์
ไอ้หลานรัก โทรหาอะไรหลานอะโทรหาลุง ลุงกดผิดโทรศัพท์มันไปเองอ่ะไม่ได้กดผิดใจมันกดไปอ่ะไม่ใช่
ใช่ สัตว์
เราต้องเอารถแบบโซทิ้งเลย
อ๋อกะโอ้โห รถที่อะไรเนี่ยสัตว์
เพื่อนมึงเห็นมันกูเห็นไหม
อืม เห็นเห็นดิ
เอ็ดผัดไม่ล็อก
อืม
โอ้โหเพื่อน
เหรอ
โคตรแรง
มึงขับมึงขับดีกว่ามึงขับดีกว่ากูไม่ขับกูไม่ขับ จวดเพื่อนจวดจวดจวด
ว้าว
เว้ย โอ้ย ตูดเดิมไอ้สัส กูลงอะไรเฮียวู้ฮู้ไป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 เลโก้ มีวะเฮ้ยมีว่ะ มีสองด้วยเฮ้ย
โอ้สองถุง
สวยเอาคนละถุงเรา มาเพื่อน สบายแล้ววันนี้กู รวย งานดำล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้กูบอกเลย วันนี้หมาแน่นอนน้องๆ
เอาเก็บตู้เอาไปเก็บตู้ก่อนสองถุงแล้ว
เออไปไปไป คิดไงกับการโพสต์รถลงไปวะ
รถว่าเจอรถแล้วนะ
โพสต์บอกว่ารถใครวะอะไร รถเขาเราเท่อะไรเงี้ย โพสขายก่อนจริงๆประกาศขายตรงนั้นก็ได้นะเว้ยแบบเดินไปแล้วพี่เอาปูนไหมครับ
แมนแมนลองถามดูก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อนกูขายแปดร้อยแม่งร้อนเงิน
แค่แปดร้อยโพสปุ๊บออกปั๊บเลยอ่ะคนทักมาเป็นสิบมันลองโพสดูด้วย
แปดร้อยห้าสิบดีกว่าทั้งนั้น
ขนาดโพส แปดร้อยห้าสิบเออก็
กูจะให้คนทักมาสักห้าคนบอมีใครเอาปูนไหมครับสี่สิบถุงครับแปดร้อยห้าสิบครับ มีใครรับปูนไหมครับแปดร้อยห้าสิบครับ
เอาเอามีมีกี่ถุงครับ
แพงจัด ผมมีสามเก้าครับผมแปดร้อยห้าสิบนะครับ
อ่ากระเป๋าสี่ห้าศูนย์ครับ
มียี่สิบสามถุงครับ
สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เรทเดียวกันถูกไหม เรทเดียวกันถูกไหมครับอันนี้
อัปเดตกันครับ
ไปไดโนเสาร์อะไปตรงกูไดโนเสาร์ไปครับ
ได้ครับ
เขาไม่โอนเหรอเขาไม่โอนเหรอเขาจะกดเหรอ
เออ มันไม่กล้าบิดแล้วหรอก
โห
มันดูทรงเรามันก็ไม่กล้าบิดแล้ว
เชี่ยเสี่ยงจัดไอ้นินไอ้เหี้ยเสี่ยงเกินนะเว้ย เชี่ยมึงดูดิมันเสี่ยงไปไหมนะ
เอาไป
กูว่าแปลกๆแล้วนะ
ได้ของเราไปแล้วเนาะ
สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ตรงนี้โจรโคตรเยอะ
เออ
ดูนี่ดูยอดฮิตเลย ต้องนั่งเพื่อความปลอดภัย
อันอันนี้อันนี้คนนี้กี่ถุงนะครับ
โซนนี้ ผมยี่สิบสามครับ
สามสามหนึ่งห้าศูนย์ของสามสิบเก้าถุงกระเป๋าอะไรครับ
เอ่อกระเป๋าเอ้ย อ้า ไอ้เหี้ย จวนยอดฮิตไอ้สัส ที่ปล้นยอดฮิต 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 ไอ้เหี้ยที่ปล้นยอดฮิต
ไม่ใส่หน้ากาก
โคตรเหี้ย ที่ปล้นยอดฮิต คือตัวผมไม่มีอะไรมากเท่าไหร่หรอกมีเงินห้าพันแค่นั้นแหละ โหเหี้ยไอโอ้โหปล้นโทรศัพท์กูด้วยเหี้ย
รวยจัดอ่ะ
ไหนไหนกูดูของมันดิ
คนนั้นรวยจัดเขาเพิ่งกดเงินไอ้สัตว์ เขาเพิ่งกดเงินคนนั้นอ่ะเขากดเงินมาให้ผมสามหมื่นเขากำลังจะให้ผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขากดเงินมาเผื่อไอ้นินด้วยไหมเพราะว่าไอ้นินมันขายยี่สิบห้าหรือยี่สิบเก้าถุงผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมลองคำนวณดูว่ารวมๆแล้วเขาจะกดมาเท่าไหร่ไอ้นินยี่สิบห้าผมเอ่อสี่สิบหกสิบห้าถุงนะหกสิบห้าคูณแปดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นห้าเงินที่ตัวผมห้าพันเงินที่ตัวเขาห้าหมื่นห้ารวมๆรอบนี้ที่โจรมันปล้นเนี่ยคือหกหมื่น ก็คือตัวนี้คือเราโดนปล้นทั้งทั้งคู่นะครับ
เจอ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 สองคน
ตอนนี้คือเราโดนปล้นทั้งคู่นะความผิดก็ไม่ได้มาตกที่ผมนะครับเขาก็น่าจะเข้าใจอยู่นะผมหวังว่าเขาจะเข้าใจผมนะ
ว่าแล้วปั๊มนี่ แม่งโดดมาเป็นนินจาเลย
นินเพื่อนเลิฟมึงจำป้ายทะเบียนได้บ่
เออ
มีแกงไหมอะ
ต่อเลย
มึงไม่ได้ตามรถมันใช่ไหม
ตามอยู่แต่ว่าตาน่ะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าโกโปรอาจจะเห็น
เย็นนะครับแป๊บนึง
ฮะ
โดนปล้นมาเหรอ
กับ
ใช่ครับผม
ซีโร่
ไอ้ร้อยยี่สิบโลสีดำหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ากดตังค์จากเองอยู่เองเป็นเอทีเอ็มให้ค่าตอนนี้
ไอ้ยผมมีภาพเขานะเขาไม่ใส่หน้ากากแทงผมอ่ะ
โอ้
เหรอ
นี่ไงตอน
ใช่ผมจะไปแจ้งตำรวจเนี่ยไปด้วยกันไหม
ต่อย เร็วตัง
ได้ได้
มันไม่
อยู่
ได้ได้ครับ
ใส่หน้ากากสักคนเลยสองคนน่ะ
ซีโร่เป่าเก้าสิบ
ใช่ใช่ใช่ผมถ่ายทันพอดี
แล้วแล้วเราจะได้ของคืนไหมครับแบบเนี้ย
เร็วซีโร่กระเป๋าเก้าสิบมันต้องได้ร้อยหนึ่งซีโร่ขออีกเก้าเก้าบาทได้
ถ้าตำรวจเขาตามตัวได้อะครับเขาอาจจะโดนจับแต่ผมไม่รู้ว่าได้ของคืนหรือเปล่า
เอาแล้วเขากดเงินมาจากวะเพื่อน
เองจะตุ้มถ่วยมั้ยล่ะ
กดแล้วกูว่าเขากดแล้วจะให้กูแล้วเมื่อกี้พอไอ้นินจามันโดดมาจักเรียบร้อยอ่ะ
บาทนะซีโร่ขอเก้าเก้าบาท เก้า
ใช่ผู้ชายคนนั้นไหมวะที่รับปูน
เก้าสองห้าเก้า
ใช่ดีนั่นน่ะเขาเตียงนั่นน่ะ
ดีนะยังกดเงินไม่เสร็จโดนแทงก่อน
ดีครับดียังไม่ได้กดเงินเลย
เออถ้ากดเงินเสร็จผมบอกแล้วปั๊มนี้อ่ะอันตราย
พี่ชายทรงไทยเหงาหรือเปล่า
มีใครเขา
เงาครับกอดผมหน่อย
ทำตรงนี้เลย
อะไรนะ
ไม่เอาผมเพิ่งจนนี้
กอดผมหน่อยผมจะเล่นผีป่ะผม
ผมเพิ่งออกจากแก๊ง
เขายังไม่กดตังค์เขาบอกแล้ว
เออ
ไม่ทันครับ
ยังดีหน่อยแล้วเขาเสียอะไรอ่ะเสียแค่ปูนปะหรือเขาเอาปูนรถไว้อยู่
อันนี้น่าจะผิดกฎเซิร์ฟ
พูดเก็บในตู้แล้ว
โอเคโอเคยังดียังดีแต่เอาง่ายรถ
ครับ
อ่ามัน
เรายังดีลกันต่อได้ใช่ไหมเนี่ยเ
มันไม่ผิด
ใช่ใช่เราได้เงินอยู่
พราะว่าเขายังไม่กดให้เราเออเขาเก็บของอยู่โอเคโอเค
เออกดมันที่ใส่หน้ากากใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้พี่เสื้อชมพูนี่โดนปล้นด้วยใช่
ไม่ได้กฎหมายตำรวจ
แต่แต่
ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ผมจะไปแจ้งความเนี่ยไปด้วยกันไหม
อ่า
เออก็ดีนะครับ
สี่คนได้ได้นี่ผมผมผมมีรูปครับเห็นหน้าเขาด้วย
ตำรวจอยู่นี่มั้งครับเมื่อกี้
เอาคนสามสิบเก้าถุงกันมาครับ
สามสิบเก้าถุงแปดหนึ่งศูนย์ครับ ดีนะยังได้เงินอยู่อ่ะ
เราต้องพาวรถเหรอเพื่อนโดนพาว
ใครมีรถครับฝากไปส่งหน่อย
ไม่มีเหมือนกันเลยครับ
โอ้ไม่มีรถสักคันเลย
เอ้ยวิ่งไปรถผมไหมรถผมใกล้
เออน่าสนใจนะครับ
มันมีมันมีปืนปะวะ
มึงจำรถมันได้ใช่ไหมเมื่อกี้
บ่จำที่อะไรไม่ได้สิ
ไม่เห็นเลยใช่ไหมมึงไม่เห็นรถมันเลยใช่ไหมดีนะครับยังได้ค่าปูนผมนึกว่าเขากดมาแล้วไงถ้าถ้าพูดตอนที่ผมตายอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้พูดในเกมนะผมพูดนอกเกมตอนที่ผมตายไอ้โจมันบอกว่าเอ้ยคนนี้รวยจัดอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
รวยจัดนะดูของมันดิมันมันรวย
มันพูดอย่างนี้ไงผมก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้พูดในเกมนะเพราะมันคือกฎนะไม่งั้นคุณโดนใบแดงใบเหลืองแน่นอนคุณไม่ได้เล่น roleplay นะครับประมาณนั้น
สวัสดีครับว่าไงครับ
เออจะมาแจ้งความอะครับโดนปล้นเมื่อกี้
ได้ได้ได้มีมีรูปภาพหลักฐานไหมครับ
มีมีครับผม
หนึ่งสามหนึ่งห้าแปดส่งมาแล้วครับ
รอดำเนินการแจ้งความครับผมแจ้งความบันทึกประจำวันไว้นะครับแล้วถ้าจับได้เนี่ยทำไงครับผมผมจะได้ของคืนไหม
ได้แต่ถ้าของเขาหายไปแล้วก็ใส่บินเป็นของแทนเอาเป็นว่าถ้าแบบได้เรื่องไงเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ
ได้ครับ
ยังไงผมขอไอ้เบอร์คุณชมพูไปหน่อยครับ
สองศูนย์หนึ่งสี่หกครับ
ได้ได้ครับเบอร์แปดแปดสี่สามหนึ่งครับได้เรื่องไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมทักไป
เจอกันครับโชคดีครับ
ครับผม
แจ้งความมาเรียบร้อยครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะแต่ว่าเอาเบอร์ให้เขาไว้ให้เขาโทรมาหาผมนะ
ที่รักโซดาโทรมาปะเอ้ยใช่ร้านรัก
เอออ่ะอ่ะ
พ่อหนูโดนโจรปล้นเนี่ย
เออไม่มีโทรศัพท์นะโทรโทรไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ก่อน
พ่อหนูไม่มีโทรศัพท์ด้วย
มึงไปร้านอาหารดิไปเอาสักคันนึงแจม
โอเคแบบโอเคหลาน
ๆมึงจุ๊บหมวดเลยดิจุ๊บหมวดเลย
จุ๊บมัว
<laughs> ก็เหี้ยอะไรสัสเรื่องไม่ใช่ร้านเลยเหี้ย รอโซดาใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวถ้าเรานั่งตรงนี้เราจะไม่มีพิรุธ
นั่งนี่ อืมไม่มีหรอกเหี้ย คันนี้ก็ซิ่งอยู่นะโซดาป่ะนะน่าจะใช่นะ
เออว่ะ โอ้โหถ้าใช่คือแบบมากับ
คือเรือถ้าใช่คือลือเลยอะหนาวกว่าเดิมอีก
มากับดูไว้ด้วย ใช่เลย
โซดาป่ะ
ใช่ อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
อุ้ยคือลือนั่นน่ะเดี๋ยว
มาแล้วใช่
ป๊าป๊า
ทำไมโซดามากับดูไววะ
หนูติดรถเขามาค่ะป๊าป๊า
อ๋อเอาไปซื้อโทรศัพท์กับดูไวมาใช่ปะ
หนูขอเขามา ตอนค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมไปเลย
ว้าว
ทั้งกระเป๋าอะไรคะไป
แปดหนึ่งศูนย์เอาแล้วเราจะกลับยังไงอะติดรถเข้ามาอย่างเงี้ย
ก็หนูมากับเขาหนูไปจกปูนมากับเขา
เอา ก็ อ๋อ อ๋อก็เดี๋ยวไปจกปูนต่อว่างั้นอะ
ใช่ค่ะ
หนาวอ่ะหนาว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 ไอ
เขาถือปืนแก๊ปด้วยว่ะ
เขาชื่ออะไรพี่
พี่ชายครับไอมีที่งัดไหมผมพอจะดิวได้ไหมเผื่อผมมีรถงัดสักคัน
มีครับแต่ไม่ไม่ได้งัดรถคนอื่น
รับงัดไหมครับผมแบ่งห้าสิบห้าสิบเลยนะสนใจปะ
ไม่ไม่รับเลย
อืม
พี่งัดอย่างเดียวไง
ถ้างัดลองติดต่อบิลลี่ดูครับผมไม่ได้งัดละ
มีมีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์ป่ะ
แปดหนึ่งสองสามแปดนะครับ
พี่ แต่ว่าเดี๋ยวตอนสี่โมงเขาจะมี
ไปละ
airdrop พี่ใช่ไหมพี่เล่น airdrop สี่โมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เขาจะมี airdrop แก๊งเขาสี่โมงนะป๊าป๊าอย่างงัดช่วงนั้นเด้อ
เฮ้ยแต่ว่าทรงทรงนี้ได้นะจริงๆเฟี้ยวขึ้นเยอะเลย
ทำไมอ๋อ ชุดลูกใช่ไหมสวยใช่ไหม
เปิด เปิดถึกแล้วเปิดถึกแล้วเบิกบานอะประมาณ <laughs> ฮัลโหลไหมว่าไง
อ่า
หมานหมานบ่หมานบ่
โอ้ยหมานหมานหมานโจร หมานโจร
<laughs> เดี๋ยวบอกเจอโจรไม่เจอโจรเหรอ
เออมันกระโดดลงมาเป็นนินจาแล้วก็มาแทงเลย
เฮ้ยพี่โรตีนโดน
หมานหมานโจรหมานโจร
ปล้น แล้วพี่จะไปทำอะไรต่อเนี่ย
<laughs> แต่ เออแต่พี่จกปูนนอกเมืองอ่ะมึงจะจกปูนตรงไหนก็
ปืนในผมจกในเมือง
เออเดี๋ยวในเมืองก็
พี่เอาเอารถอะไรไป
รถแถวนี้แหละมีรถที่ไหนก็เอาที่นั่น <laughs>
<laughs>
ก็ตามสูตรหมอนี่น่ะสูตรแผนโบราณ
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นไอ้อะไรคัน จี ที บี ประกาศอยู่อะว่าใครขโมยไปไอ้ตรงไหนนี่แหละ
อืมไม่มี ไม่มี
<laughs>
<laughs> เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปจบปูนเดี๋ยวเดี๋ยวแยกย้ายกันดีกว่า
เออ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 
อ่า
เฮ้ยบอลล็อกเพื่อน แท็กบอลล็อกแท็กบอลล็อก
แท็กบล็อกคืออะไร
นี่รถคันนี้บอลล็อกเอาขึ้นไปลูก
มาดิ นี่แหละรถจกปูนของแท้ <laughs> รถจกปูนมันต้องเป็นรถอย่างนี้เว้ยมันถึงจะเฟี้ยว
มาเก็บก่อนไหม
เอาไปเก็บไปเก็บมึงแล่นไหน
แลนชมพูก็ได้ไงดี
จะไปจะไป
แลนชมพูแลนชมพู
สิ่งอย่างว่าคันเนี่ย
โอ้แท็กว่ะ ได้ขับรถสปอร์ตทุกคันทุกวัน
อืมต้องงี้ดิวะ
รถแก๊งเรากูเห็นมันใส่สูทอะ
เสร็จกูดิล่ะเนาะ
หาย
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่รู้หรอกมึงก็บอกว่ามึงมึงไปเจอมาอีกทีแค่นั้นแหละแก้ตัวไป
เออ ไม่มีใครจับเราได้หรอกห้องซื้อข้าว
ไม่มีใครจับแล้วมึงขโมยไปกี่ครั้งแล้วอะถามหน่อยแล้วมีใครจับได้ไหม
เออ ไม่มี
โอ้ยอย่าไปคิดเยอะดิกว่ามันจะเจอเรามันก็คงอีกนานน้ำมันอะไรเหลือปะรถเต็มๆเลยปะ
แน่นเลยยาวๆเลยคันนี้
ขับขับในเมืองเนาะคันนี้เนาะไม่ได้ไปขับสมบุกสมบันอย่างเราเนาะ แต่เขาจับได้นี่ตายนะจับได้นี่คือตายนะ
มีป่ะ แล้วก็บอกเห็นอยู่ข้างทาง
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเป็นกรณีที่เป็นเราไม่รอดนะ
เออไม่รอด
มึงมึงไม่ได้เล่นเลยนะ
ปกจกเพื่อน
น่าจะโดนอุ้มเอ๋อด้วยปะกูว่า ฮัลโหลฮัง
ไปอะ
ว่าไงจ๊ะ
ทำหยังอยู่
อ๋อไอ มาจกปูนแผนโบราณกับหมอนิน
โบราณคืออะไรอ่ะมันเป็นยังไงจกปูนแผนโบราณมันเป็นยังไง
ก็เบิกรถตัวเองมาคันนึงแล้วก็ไปหาดูว่ารถคันไหนมันเฟี้ยวๆแรงๆจากนั้นก็ จากนั้นก็ควบซิ่งมา
ชัดเจนมากชัดเลย
จากนั้นก็เริ่มกระบวนการแผนโบราณ
เจอเปล่าแล้วเจอหรือเปล่า
ก็ได้มาสองคันก็เปลี่ยนไปแล้วคันนึง
ของ
ที บี แล้วก็แท็ก
และขโมยต่อหน้าเลยขโมยต่อหน้าร้านเลยเขาเพิ่งเข้า
ต่อหน้าต่อตาด้วย
เขาเข้าร้านไปปุ๊บขึ้นรถเลยไอ้พวกรีบๆเข้าโรงพยาบาลน่ะเสร็จหมดอ่ะอยากทำมานี่เว้ยทางไอ้อะไรวะจ้างเป็นเพื่อนเออดีปะ
อ๋อจ้างคนมาอยู่ด้วย
ใช่ใช่ใช่แน่ๆแบบจะไปสมัคร
พี่อยากจ้างเหรอ
ไม่ไม่อยากสมัครแต่ขอรับผู้หญิงอย่างเดียวนะ
ถึงว่าพี่จะจ้างคนพี่จะจ้างผู้หญิงมาอยู่กับพี่ใช่ปะ
ไม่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 จะจะแบบให้ให้แบบคนจ้างไปแทนจะจะเป็นเป็นพนักงานน่ะใช่ปะ
รถรถพี่เขาเลยนี่
อ๋อคือว่าจะ
ไอพี่เรื่อง
เป็น
ผมเจออยู่ข้างทาง เจอคนที่ข้างทางผม
เป็นไรหรือเปล่าฮัลโหล
มาจอดไว้จะเปลี่ยนรถกูโดนแทงไว้ พี่ไม่พูดไม่จาเลยเจออยู่ข้างทางไม่ต้องเรียกเกียรติเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูโดนแทง
เราทำความดีไม่ขึ้นนะเพื่อน
บุกดินมันแก้ตัวว่ะไอ้เหี้ยบุกดินมันแก้ตัว
ตาคุยด้วยกันอยู่แท้
ๆไอ้เหี้ยแม่งเจ้าของรถเข้ามาไอ้สัส
เข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับเข้าใจผิดไปนิดหน่อยครับผม
เพื่อนหมอ
ใช่ครับ
เจอตรงไหนอะรถอะ
เจออยู่ปั๊มน้ำมันข้างหน้านี่ครับ
หมอเลขอะไร
สองห้าศูนย์ครับ
ไอ้เหี้ยได้เงิน ได้เงินรักษาตัวด้วย เขาจะเอาเงินให้ เขาเขาเชื่อบอกหมอ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยแต่ก็แทงกูก่อนพูดไม่ทันไอ้สัตว์
ชิบหายแล้ว
ได้เงินเสย
ปุ๊ก
ปิ๊กวางสิปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กวางสิลูกเอ้ย
หายปอดให้เพื่อนผมด้วยครับ
ช่วยนะครับ เจอกันทุกที่เลยนะฮะเนี่ย
โนแก๊งครับโนแก๊งแอนด์บอย
พี่อยู่ไหนพี่เป็นไรหรือเปล่า
โดนจ้วกไปทีนึงแต่ว่า genius หน่อย
อะไรนะครับ
ใช้ความ genius ของบุกนินบุกนินก็บอกไว้ว่าเฮ้ยผมไปเจอรถพี่ครับจอดไว้ข้างทางก็เลยขับมาเขาก็เลยให้เงินค่ารักษามาด้วยกลายเป็นคนดีไปที่พริบตาเลย
แล้วไปจบกันที่ไหนอ่ะ
จบนอกเมืองกันใช่ใช่ใช่แล้วเรื่องเรื่องธุรกิจแล้วว่าไง
เดี๋ยวแจ้งเขาให้
เฮ้ยเขารับเหรอ
ก็เดี๋ยวแจ้งให้แต่เขาไม่อยู่อ่ะดิเวลาเนี้ย
อ๋อเออเดี๋ยวฝากแจ้งไว้ให้ทีนะว่าคุณโรตีสุดหล่อเขาจะเข้ามาเป็นเป็นแนวบาร์โฮสอะไรเงี้ย
อะไรอะไรบาร์โฮสอะไรเนี่ย
เขาจะเขาจะเขาจะเด้งถ้าเกิดว่ามีงานเขาจะเด้งแล้วเขาต้องการผู้ชายเนี่ยหนูจะแจ้งให้
ช่างชิปครับผม
เป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนอะไรเงี้ยนะ
นอนนอน
เราก็ระบุให้ชัดเจนว่าเรา
สรรหานะป้า
ทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ต้องทำอยู่เฉยๆเดี๋ยวลูกเลี้ยง
หมอว่าแซ่บป่ะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
อะไรนะครับเนี่ย
ไม่
หมอว่าหลานสาวผมแซ่บไหม
เออไปไปทำงานไปทำอะไรเฉยๆไงไม่ได้ไป
สาวผมแซ่บไหม
เอ้าเงินหมดอีกแล้วโอ้โห
คืออะไร
หมายถึงหนูค่ะ
นี่
เว้ยโรงพยาบาลมันขาวจังวะ ทาสีใหม่เหรอครับ
จัง
ป้าไม่ต้องพูดอยู่โรงพยาบาลอ่ะเดี๋ยวก็ได้นอนไม่ฟื้นหรอก
เอาก็เขาทาสีใหม่ไงไฟไฟขาวจังเลยเนี่ย
ไฟอะไรขาว
หนาวอ่ะโรงพยาบาลโคตรหนาว ลดเอลงนะครับ
พัดลมสั่นแค่นั้นเองมันหนาวเหรอครับพี่
หนาวหนาวครับหนาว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 จริงเฮ้ย
เออป้าไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอจ๊ะ
แล้วกีฬาที่ไปไหนอ่ะ
เออหนูเว้ยเดี๋ยวรอดูเขาใน airdrop มันเสร็จอะป้าป้าเคยไปดู airdrop ไหม
โอ้ยเคยไปแล้วไปต่อยด้วยโคตรสุดจัด ว้า ดูเขาไปสามวิตาย
จูลุงเป็นอะไรคะจูลุง
อ๋อลุงดูกระเป๋าอ่ะ หอม
กระเป๋าหอมบ้านมึงดิเหี้ยมึงนี่มันเหี้ยจริงกูเลิกคบมึงดีกว่า
ลุง
ดูด้วยดิกระเป๋าหอม โชคดีนะหนูอีหลา
จ้า
โชคดีที่รักเออใช่
วันนี้ขอจบปูนหน่อยเถอะ ได้เงินมาสามหมื่นว่ะ วันนี้เอาปูนอีกสักสิบถุงครับว่านะซิลจัดครับแอนเดซิล ผมมาทำงานดำนะครับวันนี้แล้ววันที่แบบเหนื่อยจากงานดำเราก็ค่อยไปงานขาว
ถุงนึงตรงนี้มีถุงนึง
ตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีก ไปเพื่อนกูว่ามีอีกวะ
ข้างหลังน่าจะมีอ่ะ
เอาอีกวะ
เอาอีกเอาอีก
หนักเลยนะโดนไปทีหนักเลยนะเสียงวอแววผิวมากับลม <laughs> เฮ้ยมันซิวอยู่วะสามถุงสี่ถุงนะที่เราจกเนี่ย
เออได้มาสองมาห้ารวมกันนะ
เออ ว่าไปเก็บก่อนไหม
เออ
เก็บก่อนมันหัวโตเลยเนี่ยยี่สิบนาที
เก็บตู้หรือเก็บรถดิ
เก็บเก็บตู้เก็บตู้เก็บตู้ไม่เอารถโอ้โหตู้ใกล้ๆมันจะเก็บรถกูเงิน เก็บเก็บไปเก็บไปไป เอาพี่เขาทำอะไรวะจีเด็
เฮ้ยอะไรมันน่ะบอกมึงขึ้นมามึงขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
อะไรอ่ะ
งัดรถ เอางัดรถด้วยน่ะ
บ่
แล้วมันยืนงัดรถอยู่
เราขึ้นไหมขึ้นแล้วก็ขี่ไปได้ไหม เอานะกูเอานะ งัดรถเหรอ งัดรถเหรอ ขโมยแม่ง
เฮ้ยมันกำลังงัดเลยมันกำลังของไปเก็บรถเลย
เออมันเก็บคนเดียวไม่หมดหรอกร้อยยี่สิบ
สุดแย่งชิงรถ
เชี่ยเหรอไม่รับ โทรไม่ติดว่ะ เดี๋ยวกูต้องโทรหาบอกคางบอกคางมันรู้จักดูไว้เยอะ
ครับ
มีร้อยยี่สิบโลคันหนึ่งว่ะมีใครงัดไหม
อ๋อไม่มีที่งัดเลยอ่ะ
กูโทรหาใครดีวะ อ๋อไอ้บิลลี่บิลลี่ นินนินบิลลี่ไง ต้องรอต้องรอแบ่งแบ่งกับเขาเอาแบ่งสักเจ็ดสิบสามสิบอะ ไม่ติดว่ะไอ้เหี้ยติดต่อใครไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ยกูต้องมีเองนั่นแหละกูว่าไม่มีใครงัดได้เลยอะเจสสิริมาวะวะเลยลองโทรหาเจสสิริก่อน สิริสิริก็ไม่ติดเอาไงกับรถคันนี้อ่ะมันไม่มีใครงัดเลยอ่ะ
ได้ปะเนาะ
อืมเสียดายว่ะเสียดายมากเสียดายมากเสียดายจริงๆไม่ไหวครับไม่ได้จริงๆนะครับไม่มีคนงัดให้ เยี่ยม มันมีคนยืนเฝ้าเว้ย มีคนยืนเฝ้าไอ้เสื้อเขียวนะ
เรามีที่รถด้วย
รอนไปรอนไป
หมอ
เฮ้ยเปียกแค่มันนี่
โอเคครับถ้าถ้าเสร็จแล้วโทรเบอร์ตองหนึ่งนะครับ
ผมผมถามจริงๆหมอผมถามจริงๆขโมยไปหรือเปล่า มาคุยกับผมก่อนอันนี้ผมเห็นว่าเป็นหมอนี่ตอนแรกอ่ะผมเห็นหมอเดินมาอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกใช่ไหม
เออ
ตกลงหมอไปใช่หรือเปล่าผมถามคำเดียวเลย
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วหมอจะหลอกผมทำไมว่า เจอตรงปั๊ม
กลัวโดนแทงไงเพื่อนโดนแทงคอหอยแล้วเนาะเลยแบบโอ้ยโดนแทงแท้
ผมเห็นเป็นหมอเลยเลยผมหยุด
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเปียก
ไม่แล้วหมอหลอกผมอย่างนี้นี่ผมผิดหวังนะนี่
มีความไว้ใจแล้วเดี๋ยวเนี่ยน่าเชื่อถือหมอว่าน่าเชื่อถือ
ไม่คือตอนแรกอะผมแทงผมก็รู้สึกผิดนะแบบว่าเป็นหมอเป็นเพื่อนหมอเพราะหมอบอกว่าหมอนี่ไงแต่หมอว่าหลอกผมใช่ไหมล่ะ
ใช่หายกันไง
หายหายกัน ผมขอสามพันแล้วว่าผมให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปยืมเอาเปล่า
ได้เพื่อนได้ครับ
เอาอย่างนี้อย่างนี้เวลาอยากจะได้รถแรงๆก็คือติดต่อได้ใช่ไหม
ไม่ก็ยืมไม่ถ้าถ้าไม่มีก็ยืมผมได้
จริงๆก็มาเริ่มมองๆอยู่ครับคิดว่า
ผมผมก็เอะใจว่าทำไมสองคนมาอยู่ตรงนี้ที่ผมไม่อยากทักไงผมผมรีบไงตอนแรกเดี๋ยวหัวเสียนิดหน่อย
โอเคครับงั้นขอใช้รถก่อนแล้วกันครับ
นี่คันนี้คันนี้ถ้าใช้เสร็จแล้วหรืออะไรก็เดี๋ยวเอาไปจอดไว้หลังแลนด์นี่
คุณจะคุณจะบินได้เหรอ
ไม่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 เผื่อผมไม่อยู่ไง
ครับ
ไปเราโมรถใครระวังด้วย
ครับผมขโมยทุกวันเออใช่
ขโมยทุกวันครับ เอ็ม บี ดี เดี๋ยวมันมักเดี๋ยวมันมักขโมยร้อยยันเมียเขา
เก็บปูนด้วยเก็บปูนด้วย
ไม่ไม่ไปนอกเมืองไปเก็บตู้ดีกว่ามึงแวะไปเก็บตู้แล้วจกนอกเมืองเหมือนเดิมเราไม่จกในเมืองในเมืองอันตรายมากยังไงตอนนี้กูมองความคุ้มอะกูจกกับในเมืองนอกเมืองกูว่านอกเมืองคุ้มกว่าจัดแบบตำรวจไม่ตอมอะไม่ได้ยินเสียงหวอสักครั้งคิดดูอะ อีกอย่างนึงเราโคตรหมาเลยนอกเมืองอะตอนนี้ผมแวะไปเก็บปูนที่ตู้ก่อนแล้วก็ค่อยไล่เก็บรอบเมืองเลยทีนี้นะครับ แอนเดอร์ซิ่งเนาะ กูรู้อยู่ว่ารถรถใครคันนี้ดูไว้แน่นอน คนใน stream กูอย่าอย่าอย่า อย่าได้ไง หัวใจมันอยากได้ ซิวจริงว่ะนอกเมืองเนี่ยเหมือนไม่มีตำรวจเลยดูไม่ออกนอกเมืองเลยในเมืองน่าจะวุ่นวาย
ในเมืองเออในเมืองวุ่นวาย มันแจ้งเตือนเพื่อตำรวจก็จะออกมามันก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันยังไงไม่ทันนอกจากสอนอจะมาตั้งนอกเมืองอ่ะว่าในอนาคตสอนอตั้งนอกเมืองชัวร์ เป็นงานอ่ะตอนนี้ผมกับบุกนินเป็นงานจัดอ่ะทั้งขโมยรถทั้งไอเนี่ยเป็นงานกันจัดอ่ะพูดเลย
แต่ถ้าได้งานรถน้ำก็จะแซ่บ
อืมงานรถนี่แซ่บเลยว่ามีปูนมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องที่งัดนี่นะโทรถามไอ้ฮังดีกว่าว่าที่งัดเวลาตีอาวุธแตกมันได้เหรียญอันนั้นเท่าไหร่เหรียญตีแตกอ่ะ
อ๋อ
อยากจะถามอย่างหนึ่งคือไอ้เหรียญที่ตีอาวุธแตกอ่ะตีอาวุธแตกครั้งหนึ่งมันได้กี่อัน
เดียวเหรียญเดียว
เหรียญเดียวเลยเหรอโอ้โหได้ใช้หกสิบกว่าจะทำที่งัดได้งั้นที่งัดแบบต่อแก๊งหนึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะ
ที่งัดมันต้องมีกุญแจแดงทำด้วยไม่ใช่หรอ
ต้องต้องคราฟสองอย่าง
ไม่ถ้าเป็นประชาชนมันคราฟกุญแจแดงไม่ได้ต้องเป็นแก๊งถึงจะคราฟได้ หนูรอทำกุญแจแดงอยู่แล้วเดี๋ยวหนูจะทำที่งัดแต่มันทำไม่ได้มันไม่มีกุญแจแดงลองดูซิว่ามันใช้อะไรคราฟบ้าง
ที่ขายปลา
มันไม่ใช้กุญแจแดงเดี๋ยวไปคราฟให้เลย
โอเคเดี๋ยวไปดูให้แล้วกันถ้ายังไงเดี๋ยว
ให้หน่อยหนูหน่อยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช้กุญแจแดงใช่ป่ะมันคราฟแบบใช้เหรียญแตกเลยหนูไปคราฟให้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปงัดเลยหนูจะลองงัดเองด้วย
จัดเดี๋ยวไปดูให้ก่อนแล้วกัน
บ้างเป็นไงบ้าง
จากที่ดูเนี่ยมันใช้เหรียญม่วงอย่างเดียวนะห้าสิบอัน
ม่วงอย่างเดียวหรอ
คูณห้าสิบแค่นั้นเอง
แล้วเงินทำ
พี่อยู่ไหน
อยู่ตู้ฟ้า
ตู้ฟ้าหนูตีไม่ได้ดิมีแก๊งแล้วอันนั้นตู้ประชาชน
งั้นต้องเลเบลเจอกันเลเบล
ต้องเลเบลโอเค
รอรอรอ
คันดำคันดำ
อะไร
ไม่ละคันดำคันดำ
มันจะดีบ่
พี่บล็อก
มันจะทันบ่ล่ะ เชี่ยบักนิ้นไอ้สัส ไอ้เหี้ยบักนิ้น อย่านิ้นอย่าอย่าช้านิ้นรีบรีบไปเลยนิ้นไปเลย ได้คันหนึ่งเว้ยเหี้ยได้งัดเลยทีเดียว แอนเดซิลแอนเดซิล
แอนเดซิลเฮ้ย
เฮ้ย
เต็มรถเต็มรถ
กูโทรบอกบางครั้งก่อนกูโทรบอกบางครั้งก่อน
หรอ
หังหังหังขโมยรถมาได้ขโมยแม่งหน้าเลเบลเลย
เอาไปซ่อนก่อนเดี๋ยวหนู
ต้องเอาไปซ่อนใช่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 ครับเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้นะค่อยว่ากันค่อยว่ากันไปครับมาแล้วบอกแล้วกันเออ
โอเค
เลโก้ไอ้เดอะบอยเพื่อนก่อนที่มันจะเรียกเพื่อนมา หาแต่แนว อย่าเข้าไปลึกเพื่อนอย่าเข้าไปลึกหาซ่อนนี่นี่หาซ่อนตามพงหญ้านี่เพื่อน นั่นแหละสวยเพื่อนนั่นแหละสวยเพื่อนสวยสวยสวย ฮัลโหลแอดฮังว่าไง
มาเอารถอีกคันให้หนูหน่อยหนูขับไปไม่ได้พี่อยู่ไหน
ได้อีกคันนึงเหรอ
เออมาเอาให้หน่อยมาเอาให้หน่อย
จี พี เอส มา จี พี เอส มาเดี๋ยวไปเอา
โอเค
มันได้อีกคันนึงว่ะไอ้เหี้ยไอ้ฮังได้อีกคันนึง ต้องจอดคันนี้ทิ้งครับเพราะว่าคันนี้เช่าเข้ามาเฉยๆเราต้องเอารถแบบนี้ไป ต้องจอดคันนี้ทิ้งเพราะว่าบุกนี้ไม่ได้มากับผมนะครับถ้าบุกนี้มากับผมพอจะได้อยู่ ส่ง จี พี เอส ให้บักคังแล้วเดี๋ยวรอสักพัก เมื่อสองคันนี้กูว่าคันคันกับมึงอะสุดคันกับมึงชัวร์แน่นอนแอนเดอร์ซิลแน่นอนคันนั้นอะ
เออคันนี้ชัวร์
เอออย่าหายขอร้องจำป้ายทะเบียนบ้างไว้ เอส ดี เจ สี่หกแปด เอส ดี เจ สี่หกแปด โอเค จำไว้เด้อของมึงอะจะได้แจ้งถูก
อ้าวชิบหายมันพาว
เรียบร้อยคันนึงคันนั้นน่ะดูดีสุด
พิมพ์บอกทวิตหน่อยว่ายังไม่เสร็จเห็นป่ะเห็นป่ะที่เขาทวิตอะพิมพ์บอกหน่อยว่ายังไม่เสร็จ
เขาเผาไปแล้ว
อ้าวพิมพ์บอกสิว่ายังไม่เสร็จ
อ้าวยังไม่เสร็จแล้วทำไงอ่ะมันเผาไปแล้ว
พี่พิมพ์ตอบกลับไปเลยว่ายังไม่เสร็จเผาไม่ได้พี่
ไงมันมันโพสทวิต
พี่ตอบกลับไปเลย
นี่นี่มึงตอบกลับไปดิว่ายังไม่เสร็จ
ปลอมชื่อทวิตเลย
ปลอมปลอมก่อนปลอมก่อน ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
มาเลยค่ะมานี่เลยแล้วก็กดตังค์ให้หนูหน่อยห้าหมื่นหนูยืมหน่อย
ห้าหมื่นได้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 
ใช่ใช่แล้วก็ขับมา
ผมถามพี่ชายสามรอบแล้วนะครับถามสามรอบแล้ววะ ขอเบอร์ว่ะไม่ได้ดิเฮียมาขอเบอร์กูมันก็รู้ดิว่ากูคือใคร
ปะ
เราทำอะไรไปได้
ขับไปหาไอ้ฮังไอ้ฮังมันจะไปงัดที่นั่นบอกคันนี้ไม่รู้จะงัดได้หรือเปล่านะเปรี้ยวหรือเปล่า ไปไปกดเงิน easy ก่อนกดเงินที่ easy ก่อน ผมมีเงินห้าหมื่นพอดีนะผมถอนไปให้ไอ้ฮังจบใจจริงๆคือไม่อยากเอาเงินใส่ตัวเลย
ไหน
นี่ในคันดำคันดำเนี่ยจีนะ
รถว่างเปล่าแน่เลยว่าคันนี้
มากระเป๋าอะไร
แปดหนึ่งศูนย์ได้อะไรอ่ะ
สองห้าศูนย์
อยากรู้อยากรู้
เดี๋ยวค่อยพูดเอาก่อน
สวย
เอ้ยเว้ย
เป็นตัวตัวเลย
สองร้อยอันเฮีย
ไอ้เหี้ยตกไป
ไอ้เหี้ยสองร้อยอัน
เหี้ยสองร้อย
อย่าพูดอย่าพูดเสียงดังดิเองไอ้ครั้งแรกของข้าทำไมข้าเก่งจังเลยวะ
สองร้อยเลยเหรอ
โอ้ยสองร้อย
เงินเป็นพันอยู่นั่นน่ะสองร้อยอ่ะ
เอาไปแบ่งแบ่งกันตำรวจมาแล้วปะวะไอ้ตำรวจมาเดี๋ยวไปเก็บของก่อน
กูซื้อเหยื่อเหยื่อตกเบ็ดเกินว่ะเพื่อนกูซื้อเหยื่อตกเบ็ดเกิน
หมอ
เออมึงซื้อมาสองร้อยเลย
เออมึงซื้อมาสองร้อยเอากระเป๋าไป
ขอเหยื่อหน่อยดิ
หนูหนูขอกล่องซ่อมไฟมีสี่อันเมื่อกี้มีมีมีกัญชากัญชาอะกระเป๋าอะไร
กัญชาไว้ไว้เสพหน่อยดิ
กัญชาคลายเครียดเลยนะ
เออไว้คลายเครียด
อ่าไปแบ่งกันอะกระเป๋าอะไรอีกคนนึงอะเอาไปอีกสองอัน
พอแล้วเด้อพอแล้วเด้อในที่สุดวันนี้ก็สำเร็จสบายใจว่ะ